มาอีกแล้วครับ วันนี้เวียดนาม fever นะครับ มาร้านฮอยอันมาเดินเข้ามาในร้านก่อนจะเข้ามาก็จะมีเมนูแนะนำฮะ เปิดประตูเข้ามาครับโอ้โหวันนี้คนแน่นฮะ คนเยอะฮะปกติคนไม่เยอะแบบนี้เนาะต้องขึ้นไปชั้นบนครับผม บันไดทางขึ้นนะครับขึ้นไป ร้านนี้มี2ชั้นฮะ ข้างบนดูสิหน้าตาชั้นบนจะเป็นยังไงนะมาดูครับโอ้โหก็สวยงามนะครับกว้างขวางนะ ตกแต่งไว้อย่างหรูหราเลยนะโอเควันนี้ก็มีร่องรอยของการกินจากโต๊ะที่แล้วนะวันนี้ไม่นั่งดีกว่าโต๊ะนี้ เรามานั่งโต๊ะนี้ครับมันจะสว่างดีเนาะ ร้านนี้อยู่ใน ปั๊มน้ำมันนะ plus นะยี่ห้อ plus นะ เรามาดูเมนูนี่เราเปิดเมนูดูเลยโอ้โหเมนูมีหลากหลายครับให้เลือกนะอาหารเวียดนามนะ โอ้โหหน้าตาสวยสัสอาหารมาแล้วครับจานแรกบันเบล พร้อมน้ำจิ้มหวานๆนี่ น้ำหมักเกี้ยงกับอะไรเนี่ยน้ำอะไรเนาะ
กระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ อะไรเนี่ยอะไรเนาะ
บันโบล็อก
บันโบล็อก บันโบส บันโบสล็อกโอเคน้ำจิ้มเหมือนกัน หวานหวาน แหนมข้าว นี่ผักที่กินคู่กับแหนมข้าวนี่ต้องผสมน้ำจิ้มก่อน อันนี้อะไรคะน้อง สลัดเวียดนาม กินคู่กับน้ำอันนี้หวานหวานใช่ไหม น้ำสลัดผสมน้ำมันมะกอกเปรี้ยวหวานมันเค็มครบรส อันนี้อะไร
นี่ยอจืน
ยอจืนก็คือยอเอาไปทอด กินคู่กับผักอันนี้ มีน้ำจิ้มมัน พร้อมอันนี้ ผสมกัน อันนี้อะไรครับน้อง
ไม่อย่างหรอเป็นเจล
บันแซวหน้าตาเป็นอย่างนี้กินกับน้ำจิ้มนี้แล้วก็นี่เหมือนเดิม <laughs> บอกได้เลยครับร้านนี้อร่อยมากโอ้โหอยู่แถวบ้านทงตุ่มนะครับมาเลยฮะอยู่ในปั๊มน้ำมัน plus